ແມ່ ຕອນແລງກໍບໍ່ມີນຸ່ງເດ້.
ฮัลโหลทุกคนทุกท่าน พบกับช่องลิลลี่เช่นเคยนะจ๊ะ เดี๋ยวหาเพื่อนๆเล่นด้วยเลยกันนะจ๊ะ มีใครบ้าง เดี๋ยวพาทุกคนไปทัวร์แรงกันไปเลย ไป
สองสามผืนแล้ว
มีเสียงอะไรซ้ำมันก็รบกวนครับ ไปดูกันเลย แล้วก็จะมาสุ่มเพื่อนๆกันเล่นนะจ๊ะว่าเขาจะตึงไหม เขาจะแบกเราไหมนะ หาคนแบกแรง กิน กิน ไปเลย แล้วก็ลงที่บิมาสกิ ไม่รู้ที่ไหนนะ แต่ก็รู้แค่จะลงแค่นี้ มีตี้ มีเยอะ มีเยอะ โอ้โห แดงเจี๊ยบ โอ้ รู้สึกเหมือนบ้านแอลเลยกัน สวัสดีค่ะ ทำไมมันแหลกจัง เอ้า โป เจอโป แล้วก็เดินด่านะคะ แล้วด่าว่าโง่โง่ แต่มัน ด่าว่าโง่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  ใช่ เขาไม่คิดแต่มันด่าว่าโง่ โง่ตรงไหนออกจะฉลาดจะตาย ไปดีดิ ทำไมมันมีแต่คนด่าจังเลย นิสัยไม่ดี เพื่อนก็ไม่อ่อน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปจีบผู้ชายกันนะคะไปจีบผู้ชายนะ นี่ เฮ้ยไปมา
ไล่ไก่แน่